สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็พบกับ หนุ่มเมืองศรีคือเก่าครับพี่น้อง มารอบเดึกคือเก่าล่ะครับ เขาก็เลิกงาน กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้หนุ่มเมืองศรีได้ผลไม้ มากินให้พี่น้องเบิ่ง ก็สิมี บักสตรอเบอรี่ครับเนี่ย นี่ซื้อมา สี่พัน วอนครับ พอดีสาวเมืองขอนไปซื้อมานี่ นี่สิเป็นบัก กีวี ครับ แล้วก็สิมีแจ่วนะครับพี่น้อง สาวเมืองขอนเพิ่นเฮ็ดให้ <coughs> เฮามากินกันเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็ เลิกงานมาแล้วก็กินข้าวครับ ก็เลยว่าสิกินผลไม้ก็เลย กินให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ แซ่บๆนำกันพี่น้อง อืม กีวีบ่ได้ปอก แจ่วพี่น้อง <coughs> หน่วยใหญ่เลยมักสตอ สตออยู่ บ้านนี่หลายครับพี่น้อง บ่แพง พอซื้ออยู่ครับพอซื้อกินอยู่ สี่พันวอนก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบบาท นี่บักกีวี นี่ซื้อมาหมื่นวอนครับ ได้หลายหน่วยอยู่พี่น้อง ประมาณ สิบกว่าหน่วยพุ่นล่ะ กินไปแน่แล้วครับอยู่หม้องเฮ็ดงาน เลยมากินให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิปอกลองปอกกินเนาะ เลิกเด้อคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ <coughs> มีขนครับ เลิกมาเกือบหกทุ่มพี่น้อง ประมาณ ห้าทุ่มครึ่งเลิกมา ใครอยู่มื้อนี้บ่เมื่อยปานใดครับ บ่เมื่อยปานใดพี่น้องมื้อนี้ ขายบ่ดีแรงโอ้ยซุมื้อขายดีคักครับ ย่างหลบไปหลบมาอยู่ อันนี้ปอกดีๆลองกินแล้วอยู่หม้องเฮ็ดงานสิออก หวานอมเปรี้ยวบักกีวี นี่เราก็กินเทื่อแรกในชีวิตเลยครับบ่รู้จักซ้ำว่ามันเป็นหน่วยจั่งซี้ เคยเห็นแต่ เขา ฝานข้างในมันแล้วก็มันสิเป็นจั่งซี้ แต่บ่รู้ว่าหน่วยมันสิเป็นจั่งซี้ อันนี้เทื่อแรกเลยครับที่กิน แซ่บๆนำกันพี่น้องเดี๋ยวหั่นจักหน่อยเนาะ อืม นี่ครับพี่น้อง กินนำกันครับแซ่บๆ อืม นี่เป็นแจ่วปลาแดก ใส่น้ำตาลใส่พริกจักหน่อยครับ แซ่บเด้อ อืม สตอจักหน่อยพี่น้อง แซ่บนำกันครับ สตอสิออก หวานอมเปรี้ยว ช่วงหน้าหนาวนี่หั่นป๊าด อยู่หมาดหลายครับพี่น้อง กินจนเบื่อแล้วเทื่อหนึ่ง <laughs> บ่ได้เอาลงให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้พอดีมัน ไปพ้ออยู่ สาวเมืองคอนไปซื้ออยู่ หมาดข้างๆใกล้ๆหม้องเฮ็ดงานก็เลยเห็นก็เลยซื้อมาครับ เริ่มวายแล้วพี่น้องสตอ ช่วงหนาวหนึ่งหั่นน่ะหลายอยู่ นี่เริ่มวายแล้ว แต่ว่าแพงเดะบางช่วงหน้าหนาวอะ อันนี้เริ่มถูกลงละ มันบ่เป็นราคา กีวีครับ อีกสองมื้อก็หยุดแล้วพี่น้อง <coughs> เสาร์อาทิตย์วันจันทร์ก็หยุดอะ แล้วสิ พาพี่น้องไป เล่นนำภูเขา เดี๋ยวเพื่อได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวเอาลงให้เบิ่งครับ บรรยากาศ ต้นไม้เขียวๆ เป็นหวานอมเปรี้ยวพี่น้องแซ่บอยู่ครับ ตอนไว้ไงครับ อืม โอ้ หวานอมเปรี้ยว กินครับ น้ำพริกปลาร้า ใส่ปลาแดกใส่พริกผงใส่น้ำตาลเล็กน้อยครับเหนียวๆ เข้ากันดีอยู่พี่น้อง พอได้แก้อยู่ครับ ปอกกีวีแล้ว ใส่ถุงมือมีขนนะครับผม แซ่บนำกันพี่น้องสาวเมืองขอนอาบน้ำอยู่ <coughs> ใครแน่แต่สิ้นเดือนล่ะพี่น้องเอ้ย เดือนนี้หนักแฮง เดือนนี้ป๊าดขายดีบ่ได้พักเลยครับเมื่อย มื้อใดก็เมื่อยกลับห้องมา มีมื้อนี้สำบายที่สุดละ ขายบ่ดีปานใดได้นั่งแหน่ครับ มื้อใดขายดี บ่มีโอกาสได้นั่งเลยล่ะ หลบหน้าหลบหลังอยู่หั้นนะ นี่ครับพี่น้อง กีวีเทื่อแรกในชีวิตเลยหนุ่มเมืองศรีกิน บ่เคยกินจักเทื่อแต่เกิดมา ถ้าบ่ได้เมียคือสิบ่มีโอกาสได้กินดอก คือสิกินแต่เหล้า <laughs> แต่ก่อนนั่นกินเหล้าคักคือกันนะพี่น้องหนุ่มเมืองศรีบ่ธรรมดา พอดีได้ลูกได้เมียก็ ห่างๆแหน่ครับ ตอนนี้บ่กินมาเกือบปีแล้วครับผม ถ้าเลิกได้ก็สิเลิกอยู่ครับ โดนโดนมีงานมีการค่อยกิน ผมว่ามันดี เพราะว่าเราก็อายุหลายขึ้นนะครับ อืม อืม หน่วยนี้หวาน ที่จริงบ่ต้องจิ้มก็ได้ครับ หน่วยนี้หวานอยู่ สาวเมืองขอนว่าซื้อมามื้อหนึ่ง ได้หลายเติบได้สิบกว่าหน่วยนี่แหละครับ ซุมที่มันสุกมันสิแพงกว่าครับสงสัยคนเกาหลีเขา สิมักกินหน่วยสุกมันแต่สุกน่าจะหวานนะครับผม อันนี้ก็เริ่ม สุกแล้วเริ่มหวานแล้ว อืม มีออกเปรี้ยวอยู่หน่อยๆครับ แซ่บอยู่ อีกสองมื้อ <coughs> อีกสองมื้อเงินก็ออกแล้วพี่น้องใกล้ในแต่สิ้นเดือนยังวะ เฮ็ดงานมา หมดเดือนก็นี่ล่ะ <coughs> พอมาฮอดสิ้นเดือนก็มีแรง เฮ็ดงานเมื่อยๆเห็นเงินก็ได้ส่งเงินกลับบ้านให้ ลูกให้พ่อแม่ก็ มีความสุขครับเมื่อยก็อดเอา หนุ่มเมืองศรีกับสาวเมืองขอนอยู่จัก สองสามปีก็ กลับแล้วพี่น้องบ่เอาหลาย คิดฮอดลูก คิดฮอดครอบครัวคือว่าเนาะพี่น้องมันจากกันมา สองปีกว่าแล้วจากลูกมา ตั้งแต่บักหลาอายุสามขวบ สามขวบกว่าครับ ตอนนี้หกขวบแล้ว โทรหากันซุมื้อ กับลูกสาว อืม ลูกสาว ลูกสาวคนใหญ่ได้ สิบสองขวบแล้วสิบสองปี เป็นสาวน้อยแล้ว อยู่ป หกแล้วครับ โทรหากันซุมื้อพี่น้อง คอหากันเอา ใครอยู่อยู่นี่ มี Wi-Fi ฟรี บ่ได้เสียหยังเลยครับ อยู่หม้องเฮ็ดงานก็มี Wi-Fi อยู่ในห้องก็มี Wi-Fi ย่างไปไสก็มี Wi-Fi หมดอยู่เกาหลีนี่ มันสิเด้งขึ้นเองครับอยู่ป้ายรถเมล์อยู่เซเว่นอยู่มาร์ทหมู่นี่ ย่างไปตามทางนี่ ไอ้ Wi-Fi มีให้ ประเทศเขาเจริญครับ ดีอยู่ เว้าไปนำกินไปนำครับพี่น้อง ชีวิตเกาหลีชีวิต ต่างแดนจั่งซี้ล่ะครับ <coughs> ได้เว้าก็มีความสุขละ พอได้ระบายลงไป ให้พี่น้องเบิ่ง อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้อง ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องครับ ช่องน้องใหม่ กำลังหัดเฮ็ดคลิปครับพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อครับ มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่า ตอนนี้ก็สิตีหนึ่งแล้ว หกทุ่มกว่าแล้วครับผม เดี๋ยวสิได้เวลา นอนสิโทรหาลูกจักคราวแล้วก็สิ นอนพักผ่อนมื้ออื่นก็สู้งานต่อเนาะพี่น้องเนาะ คนอยู่ไทยคนอยู่ไสคนอยู่ประเทศใดก็สู้เด้อครับเด้อพี่น้อง อยู่ต่างแดนก็สู้คนอยู่ไทยก็สู้ครับ อยู่ไสก็สู้ครับโควิดระมัดระวังดูแลร่างกายเจ้าของ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับพี่น้อง ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ